สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ กับโครงการฮาบิเทียบอนราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ กับถนนราชพฤกษ์รวมไปถึงก็ยังอยู่ไม่ห่างนะคะ จากรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ อาทิเช่น Central Westgate Big C บางใหญ่นะคะ แล้วก็โดยรอบนี้ค่ะ ต้องบอกว่ายังมีทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้ออีกมากมาย มีสถานศึกษาค่ะ อย่างโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนสาธิตปทุมอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงแล้วนะคะ ด้านในโครงการเนี่ยมีความร่มรื่นสวยงามมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ที่นี่ค่ะมีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมง มีการผ่านเข้าออกค่ะด้วยระบบคีย์การ์ด มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วย ให้สำหรับลูกบ้านเนี่ยได้ใช้บริการกันนะคะ มีทั้งคลับเฮาส์นะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำอีกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะ ตัวบ้านเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ 222/316 ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่เนี่ยกว้างขวางเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 57.4 ตารางวานะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บริเวณด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ประมาณ 2 คันเลยค่ะ แล้วก็จะมีสวนเล็กๆ อยู่ที่ด้านหน้าตัวบ้านด้วย ส่วนสำหรับด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีกระจกรอบๆตัวบ้านเลยค่ะทำให้สามารถรับแสงสว่างนะคะแล้วก็ลมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พอเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับห้องโถงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย อาทิเช่น โซฟาขนาดใหญ่นะคะ เพิ่มเติมเป็นตู้โชว์ ชั้นวางทีวีต่างๆค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีพื้นที่ค่ะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ สำหรับห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ โซนห้องครัวนะคะ เรามีการ built-in เอาไว้ให้แล้วเล็กน้อยค่ะ ก็จะมีทั้งเคาน์เตอร์นะคะ ตู้เก็บของค่ะ ซิงค์ล้างจาน คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเพิ่มเติมนะคะ เป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าทางด้านนี้ได้ค่ะ เปิดประตูออกมานะคะ ที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ นี่ก็จะมีบริเวณพื้นที่นะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นโซนครัวไทยก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชมบริเวณชั้น 1 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ เรามาดูห้องนอนแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะมีขนาดที่กว้างขวาง สามารถจัดวางได้เลยค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์หลากหลายนะคะ อาทิเช่น เตียงนอนขนาดใหญ่ค่ะ 6 ฟุตวางได้แบบสบายๆเลยนะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้า นี่เรามีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ ไว้ในห้องให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะจัดวางนะคะ เป็นชั้นวางทีวี แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วย ความพิเศษของห้องนี้ค่ะ จะมีระเบียงเนี่ยถึง 2 ฝั่งด้วยกัน ข้างหนึ่งนะคะก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านข้างค่ะ ซึ่งสำหรับระเบียงนี้เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่เลยทีเดียวคุณผู้ชม อาจจะจัดวางนะคะ เป็นโต๊ะนะเอาไว้นั่งพักผ่อนชิลๆได้นะคะ ชมวิว หรือว่าจะวางเป็นเครื่องออกกำลังกายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และอีก 2 ห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ขนาดพอๆกันนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถจัดทำได้ค่ะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ก็ได้ค่ะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระค่ะ สำหรับห้องน้ำค่ะจะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะที่ชั้น 2 ค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะคะก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการกั้นค่ะ แบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังสามารถเข้าออกได้ 2 ทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณกลางตัวบ้าน หรือว่าจากห้อง Master Bedroom ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านฮาบิเทีย บอนด์ ราชพฤกษ์ เริ่มต้นที่หน้าไทวัสดุราชพฤกษ์ ขับตรงไป 1.4 กิโลเมตร แล้วขึ้นสะพานเพื่อเลี้ยวขวาไปทางถนน 345 จากนั้นขับตรงไปอีก 2 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ช่องทางของ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ